วันนี้เราอยู่ที่ชัยภูมินะครับ อากาศเย็นมากๆเลยนะครับ
ขอได้ทดสอบไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ขอบคุณเด้อ ที่เจ้ามาฮักอ้าย ขอบคุณเจ้าหลาย
อากาศหนาวแห้งพี่น้องครับ
ๆเฮ็ดให้อ้าย
ว่าสิบ่ใส่แขนยาวก็ได้ใส่ <coughs>
เพื่อฝันทุกวันคืนยืนเคียงกันสู่มือคือบุญ
วันนี้ของกินก็เยอะนะครับ เยอะแบบเยอะมากของกิน มีแต่ลูกชิ้น หลายซื่อๆครับ แต่ว่ามีแต่อันแนวเดียว ไม่ใช่แนวเดียวกันเบิด สถานที่กว้างมากนะครับ
เช็ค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 ทดสอบ
เหมาะการฟังลำแพนมื้อนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราก็จะเข้าหลังเวทีนะครับ นอนโดนแฮงคือจั่งนอนบัดทีนี้ตื่นขึ้นมาคือจั่งนอนบ่อิ่มอีก ตายแล้ว ถึงหลังเวทีแล้วครับ คนเขียวสวยมากพู้นน่ะ นึกว่าป่าหญ้า <laughs> สีสดใสมากครับ หลังเวที เหมือนหมู่บ้านหนึ่งเลยนะครับ คืออย่างชุมชนหนึ่งเลย หลังเวทีหมอลำ อัน เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ หมู่บ้านเคลื่อนที่ <laughs> เพราะว่ามีครบทุกอย่างนะครับ หมู่บ้านเคลื่อนที่ <laughs> มีครบซุอย่างซุแนว คืนนี้ไม่ไม่มีแม่แอนนะครับ มีแต่พ่อนะครับวันนี้ มาเจอกันนะครับ แล้วท่านแล้วท่านไหนมาพี่น้องครับ พ่อท่านไหนมาครับ บรรยากาศครับ